قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความจำเริญความสันติจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่พี่น้องที่รัก ครับพึงมีแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงของรายการมิตรแท้ร่วมศรัทธาครับอาจจะนำเอาความหลากหลายต่างๆเรื่องของประวัติศาสตร์บ้างเรื่องของข้อคิด นะครับมาพูดคุยกับพี่น้องกับท่านผู้ชมที่รักที่ติดตามรับชมกับ New TM นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตาม และก็ให้การสนับสนุนดูแลนะครับการบริจาคให้กับเด็กกำพร้าคนยากจนหรือในแต่ละโครงการของ New TM ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับขอเราทรงเมตตาพี่น้องทุกท่านนะครับคุณผู้ชมที่รักขออัลลอฮ์ครับ นำเรียนกับท่านผู้ชมถึง น้ำนมในอัลกุรอาน ได้นำเรียนกับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก็คือน้ำนมแม่ ที่เป็นริสกีที่อัลลอฮ์ให้เป็นสิ่งที่ประกันยืนยันได้ว่า อัลลอฮ์ให้ทารกมาพร้อมกับ เด็กแต่ละคนนั้นจะมี ริสกีหรือปัจจัยที่อัลลอฮ์ให้แม้กระทั่งอยู่ในครรภ์ของมารดา9เดือน แม้กระทั่งออกมาจากครรภ์ของมารดาอัลลอฮ์ก็ทรงเตรียมไว้ให้นั่นก็คือน้ำนมที่กลั่นอยู่ในอกของมารดาด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นำเรียนกับคุณผู้ชมนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงน้ำนมของปศุสัตว์ วะอินนาละกุมฟิลอัลอามิ ลาอิปรอตันนุสกีกุมมิมมาฟีบุตูนิฮิมิมบัยเนฟาซิน วะดามิลละบะนันคอลิซันชาอิกอนลิชาริบีนแท้จริงมีอุทาหรณ์ แท้จริงมีอุทาหรณ์ แน่นอนสำหรับสู่เจ้าในปศุสัตว์นะครับ เราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนั่นก็คือพระองค์ได้ทรงพจนาถดำรัสครับว่าเรา ให้สู่เจ้าดื่มจากที่อยู่ในท้อง ระหว่างมูลและเลือดก็คือ ละบะนุนคอลิสุน้ำนมที่ บริสุทธิ์ ครับเป็นที่คล่องคอแก่ผู้ที่ดื่มวันนี้เราดื่มนมแก้วหนึ่งนึกถึงอะไรบ้าง วันนี้เราดื่มน้ำแก้วหนึ่งเรานึกถึงใคร วันนี้ลูกๆของเรานะครับรับประทานอาหารข้าวสักเม็ดหนึ่งอาหารหนึ่งมื้อต้องขอบคุณใคร ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับมีดุอาที่ท่านนบีได้กล่าวถึงนะครับ อย่างมากมาย ท่านผู้ชมที่รักขอครับ เมื่อคนปัจจุบันเขาพูดถึงเรื่องของวิวัฒนาการเทคโนโลยีความทันสมัยแต่ถามสักนิดว่า มีใครบ้างที่จะทำได้ไม่ต้องทำหรอกครับประกอบกันแล้วกันใครที่จะสร้างคำว่าสร้างคือจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย และคำว่าสร้างนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งทั้งหมด แต่สิ่งที่มีทั้งหมดที่มันมีนะครับคือการประกอบเท่านั้นเองเขามนุษย์ไม่มีความสามารถอะไรเลย เช่นอะไรครับ คำว่าโรงงานผลิตนมเนี่ย มีหลักโรงมีไหมโรงงานไหน อัลลอฮ์ได้ทรงบอกว่าข้อคิดอุทาหรณ์แน่นอนสำหรับสู่เจ้าในปศุสัตว์ นมปศุสัตว์ที่เราเลี้ยงเพื่อที่จะใช้นม แล้วก็เนื้อของมันได้รับประทานและได้ดื่มเช่นแพะ นมแพะที่มีคุณค่าคุณประโยชน์อย่างมากมาย นมอูฐก็ตามนม วัวนมควายในประเทศอินเดียเนี่ยเขานิยมดื่มนมควายถือว่านมควายนะครับในพันธุ์ของ ใน อินเดียเนี่ยเขาจะนิยมดื่มกันมากเลยแต่นี้ก็แพงด้วยนะปรากฏว่าน้ำนมควายของ ควายอินเดียเนี่ยที่ในบ้านเราก็มีแต่ว่า แพงค่อนข้างจะมีราคานะครับนี่ครับอะไรก็ตามที่เป็นปศุสัตว์ที่อัลเลาะห์ได้ทรงกล่าวเนี่ย คิดเถอะครับใคร่ครวญเถอะครับว่า ให้เป็นข้อคิดให้กับเราพี่น้องครับ เมื่อเรามาอธิบายความเนี่ยนะครับ พูดถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ก่อนพูดถึงการบันดาลและการสร้างสรรค์และก็ความรู้ปัจจุบันเนี่ย นะครับเป็นส่วนประกอบเท่านั้นเองแต่เพื่อที่ว่าเราอยู่ปัจจุบันคนก็จะถามว่าโอ้มันมีเหตุผลบ้างเรื่องของศรัทธาไม่ต้องถามถึงเหตุผลครับ เหมือนกับคน400กว่าปีก่อนในยุคสมัยของท่านนบีเมื่ออัลลอฮ์บอกอย่างไรปฏิบัติตามทำตามเป็นคำสั่งทำอย่างไรทำตามทั้งหมด แต่ ความรู้ของ ร่วมสมัยปัจจุบันเนี่ยครับทางการแพทย์พิสูจน์อย่างนี้ครับว่า เรามาดูเรื่องของ ในด้านของศัพท์ภาษาก่อนที่นักวิชาการได้กล่าวถึงนะครับคำในภาษาอาหรับเนี่ย เป็นคำที่มีความหมายเป็นร้อยความหมายของกลุ่มคำเดียวประโยคเดียวคำเชื่อมคำบุพบทอะไรต่างๆคำบุพบทก็คือคำที่ไม่มีความหมายในตัวเองนอกจากจะต้องเป็นคำที่ไปอยู่รวมกับ กลุ่มคำอื่นและเชื่อมกันเรียกว่าคำบุพบทเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับเช่นคำว่ามินคำว่าไบนาไบนาคือระหว่างมินในนะครับอันจาก อาลา ข้างบนตะหัดนะครับข้างล่างเฟาก็ข้างบนอะไรเงี้ยนะครับเป็นคำที่ถูกกล่าวไว้นะครับเป็นคำที่ในภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นคำบุพบท ในเชิงของคำภาษาทีนี้มาดูนะครับอุลามะเขากล่าวถึงนะครับในเชิงของอายะนี้ในเชิงของคำบุพบท ก็คือคำที่เป็นคำเชื่อมคำว่ามิน ในภาษาอาหรับนะครับคำว่ามินจะไม่มีความหมายในตัวเองซึ่งเป็นกรณีเป็นคำเชื่อมฉะนั้นเว้นแต่จะต้องนำไปรวมกับคำอื่นก่อน นะครับเช่นคำว่าอะไรนะครับ ฟีบูตูนิฮีมิมไบนะครับ แล้วก็คำเชื่อมอีกคำคือคำว่าใบหน้าบายานูนนะครับแปลว่าระหว่างคำว่าใบนะครับในอายะนี้มีกล่าวถึงมิมใบหน้า จากและคำเชื่อมคำว่าระหว่างคำหลังนี้แสดงถึงการมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากสิ่งต่างๆ หมายความว่ามีสองสิ่งมาเผชิญหน้ากัน การลึกหรือการเผชิญของสิ่งสองสิ่งคำว่าใบหน้านะครับหรือเราพูดว่า ระหว่างเรากับท่านระหว่างแม่น้ำระหว่างภูเขา ระหว่างภูเขากับทะเลระหว่างภูเขากับลำธารคำว่าระหว่างก็แสดงว่าสู่ตรงกลางจะต้องมีอะไรมากั้นอยู่ระหว่างภูเขาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่ตรงนี้นะครับอธิบายของ นักวิชาการนะครับอุลามะเขาจะพูดถึงก็คือ สิ่งที่มันเผชิญหน้ากันนะครับหรือ คนสองคนมาเผชิญหน้ากันมีความกั้นอยู่ ฉะนั้นคำนี้เองครับค่าน้ำนมการให้คำนี้คือระหว่างมูกกับเลือดเนี่ยมันเผชิญกัน สิ่งที่อยู่ตรงกลางก็คืออะไรก็คือน้ำนมบริสุทธิ์ นะครับขาวสะอาดบริสุทธิ์ที่ถูก นมนั้นถูกกลั้นกลางระหว่างมูกกับเลือดที่อยู่ในท้องของปศุสัตว์สัตว์ที่เราดื่มนมมันได้นะครับทานบริโภคเนื้อมันได้ ฉะนั้นค่าน้ำนมในประเด็นต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมที่รักขอแล้วครับการให้นมจะกระชับอะไรพูดถึงคุณธรรมก่อนจริยธรรมการให้น้ำนมจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างมารดากับลูก แต่ที่บอกว่าสายตาแห่งความเอื้ออาทร สายตาแห่งความรัก2 ปีที่จ้องตากันระหว่างคุณแม่กับลูกเด็กคุณผู้ชมครับ เชื่อเหลือเกินทุกครั้งเมื่อแม่บิสมิลลาห์ก่อนที่จะให้นมลูกสอนลูกสอน ด้วยกับความรักความอ่อนโยนเพราะอะไรครับ อกของคุณแม่เปรียบเสมือนกับเปล อกของคุณแม่นะครับเปรียบเหมือนกับเปลที่มีความอบอุ่น เด็กจะได้รับความอบอุ่นจากคุณแม่ เด็กจะได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อนี่แหละครับ จริยธรรมคุณธรรมอิสลามสอนอัลกุรอานได้สอน คุณธรรมจริยธรรมแต่ปัจจุบันด้วยกับสังคมที่เร่งรีบนะครับถูกนำพาไปสู่การสร้างการประกอบอะไรเรื่องของสัมมาอาชีพก็ทำให้คุณแม่ถูกเรียกตัวออกจากบ้านเช่น เรื่องของปัจจัยอะไรก็ตามนะครับไปสู่การผลิตก็ว่าการผลิตในโรงงานเนี่ย ความละเอียดอ่อนนะคือ ผู้หญิงนะฉะนั้นผู้หญิงก็อาจจะต้องถูกออกไปสู่โรงงานบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยกับความปัจจัยอันนั้นก็ทำแล้วขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ผู้หญิงมีหน้าที่ในการที่จะดูแลลูกๆนะครับนั่นถือเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้น ระหว่างแม่กับลูกนะครับความเอื้ออาทรระหว่างแม่กับทารกนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับถ้าจะถือว่าคำว่า2ปีของการให้นมบุตรเนี่ย เป็น ที่อัลลอฮฺได้ทรงกล่าวคือ2ปีเนี่ย มันเป็นความบริบูรณ์24 เดือนในการที่จะให้นมลูกนะครับที่อัลลอฮฺได้ทรงกล่าวนะครับสำหรับผู้ที่ปรารถนาที่จะให้ครบถ้วนซึ่งการให้นม ครับนี่คือสิ่งที่ นี่คือคำกล่าวจากอัลกุรอานนะครับเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากวิทยาปัญญาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มารดาเนี่ยพี่น้องครับคุณแม่มารดา รู้สึกซาบซึ้งในความเป็นแม่ เธอจะไม่เหน็ดเหนื่อยเลยเธอจะมีความรักต่อลูกๆของเธอนะครับความรักความ ซาบซึ้งในความเป็นแม่ขณะที่นางเห็นทารกน้อยนั้นทำไม เห็นคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกน้อยโตวันโตคืนลูกฉันมีแล้วนะลูกฉันร้องแล้วลูกฉันพูดแล้วขยับตัวแล้วยิ้มแล้วอะไรประมาณมันเป็นความเฝ้ารอการโตวันโตคืนของลูก เหนื่อยข้างนอกบ้านเห็นลูกปลิดทิ้งครับหาย จะมีเวลาไหมถ้าหากว่า2ปีมีเวลาอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกครับมีพลานามัยและสุขภาพพูดถึงสุขภาพจิตด้วยนะนี่แหละครับสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญลูกมีสุขภาพจิตที่ดีมีอิสลามตั้งแต่ อูแวแรกด้วยกับการดื่มนมของคุณแม่จากคุณแม่นะครับเมื่อสุขภาพจิตที่ดีปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นครับว่า สุขภาพจิตมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม เพราะลูกนั้นไม่ใช่ ลูกเป็ดลูกไก่นะครับจะให้อาหารหวานข้าวหวาน อะไรให้นะครับแล้วก็เติบโตมาไม่ใช่แต่ลูกคือของขวัญ นะครับเห็นไหมครับเวลาเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนี่ยให้อาหารมันให้มันอิ่มแล้วก็ ตอนมันเข้าล้าวไปนะครับ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมไม่ใช่แค่นั้น ลูกเป็นของขวัญชิ้นงามที่อัลลอฮ์ได้ส่งให้ ลูกเป็นอามานะห์ ครับไม่ต้องอะไรหรอกครับเวลาที่เรา ให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดโทรศัพท์เนี่ยพี่น้องครับทำไมก็ต้อง มีที่หุ้มที่ห่อมันใช่ไหม นะครับต้องเพราะอะไรเพราะให้ความสำคัญโอเคครับเป็นการให้ความสำคัญ นะครับให้ความสำคัญ ต้องห่อเขาอย่างเดียวตกลงไปแตกเสียตังอะไรประมาณนั้น แล้วก็สิ่งอื่นที่เราคิดว่ามันมีความรักมากที่สุดเนี่ยนะครับแต่ท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับ ลูกนั้นสำคัญมากๆลูกเป็นของขวัญลูกที่จะขอดุอาให้กับพ่อแม่ ลูกที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นนักเรียนที่ขยันหมั่นเพียร โตขึ้นมาก็เป็นผู้ที่รักษาอิสลามไว้ไม่ว่าจะไปอยู่ในสังคมใด ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดก็ตามรำลึกนึกถึงเสมอว่าลูกที่มีคุณธรรมลูกที่มีจริยธรรมลูกที่มีสุขภาพจิตที่ดีเขาจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เขาจะถูกเรียกอย่างเต็มปากว่าลูกฉันเป็นคนดี โดยที่ เขาจะไม่หลอกตัวเอง ให้อิสลามกับลูกนะครับ ให้น้ำนมที่บริสุทธิ์กับลูก ขอดุอาให้กับลูกและลูกก็ขอดุอาให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละครับที่จะทำนั่นแหละครับคือการที่เราจะให้กับลูกๆของเราได้เรียนรู้อิสลามเพื่อที่จะนำทางชีวิตนะครับเพื่อลูกๆจะได้รู้สิ่งถูกผิดแล้วชีวิตของลูกก็จะปลอดภัยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนกับทุกผู้ชมถึงความโปรดปราน มหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้นะครับวันนี้ครับเรียนรู้อิสลามนะครับ นำทางชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันต์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.